สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Buddy วีเจ
Buddy วีเจ Guys Talk ครับแหมกลับมาพบกันอีกครั้งครับวันนี้
ใช่ครับนะ ใช่แล้ววันนี้เราอยู่กับปั๊มแข็งอีกเหมือนเดิมนะ
ฟังแข่งเคยเคยเลย
ก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับคนไหนที่สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาร่วมรายการได้นะก็ส่งเข้ามานะครับรับรองว่าพวกเราก็จะเอามาอ่านกันสนุกสนุกขำๆกันไป
ครับ แน่นอนขึ้นมาเลยขึ้นมาตรงนี้เลยผมจะนั่งอ่านอยู่
สามารถส่งมาได้ที่เบอร์ สี่ แปด สอง เจ็ด สอง สาม ห้า นะผม
ครับ
ครั้งละ สาม บาทเฉพาะเครือข่าย True Move เท่านั้นนะ
อ่าแล้ววันนี้ครับ
สำหรับวันนี้
เรามีเรื่องราวเข้มข้นมาอีกแล้ว
เรามีประเด็นอะไรมาวันนี้
โอ้โห ประเด็นนี้พูดแล้วมันเอ้ยประเด็นเกี่ยวกับการเลิกกันครับ แต่เป็นที่ว่าผู้ชายบอกเลิกผู้หญิงแบบไหน แล้วผู้หญิงรู้สึกเจ็บที่สุด
เจ็บจี๊ดที่สุด
จี๊ดสุดๆ
นะขอลองยกตัวอย่างหน่อยดิ
ไปดิ ไม่ได้บอกไม่ได้บอกอะไร
อันนั้นมันไล่เว้ยนะไม่ได้บอกเลิก
เอาแบบบอกเลิกแบบเฮ้ยผมก็ไม่ค่อยได้บอกเลิกใครนะโอ้หล่อนะ
อ่าสมมติว่าสมมติว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะพูดถึงว่าผู้ชายบอกเลิกผู้หญิง
ใช่
แบบไหนแล้วผู้หญิงเจ็บจี๊ดใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เราเป็นผู้ชายกันสองคนเรารอแขกรับเชิญ
อืม ใช่แขกรับเชิญของเรา
สุดใหญ่ของเราก่อนรุ่นใหญ่
สุดอื้อหือบิ๊กเลย
เราก็พูดถึงมุมมองของเราก่อนว่าถ้าเราโดนผู้หญิงบอกเลิกเนี่ยแบบไหนเจ็บสุด
อืม เอาผมก็เลยนะ
เออเอาก่อนเลย
โอ้โหแม่งตรงไง
ต้องเลยเอาอะไรอะไรเนี่ยเพอเจออะไรมาหลายอาทิตย์แล้วเนี่ย
<laughs> คือ ถ้าโดนผู้หญิงบอกเลิกแบบไหนเจ็บสุด เคยเดินบอกเลิกแบบไม่บอกก็พี่ เจ็บโคตรเลยนะเว้ย
คือตกลงทำตัวไม่ถูกไง
เออ
ทำตัวไม่ถูกว่าเอ้ยตกลงคือยังเป็นแฟนกันอยู่หรือเปล่าหรือว่าไม่ใช่หรือว่าไง
คือ คือไม่ไม่มีไม่ไม่มีประโยคว่าเราเลิกกันเถอะ ไม่มีประโยคนี้มาเลย
เออ
แต่ไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วอ่ะ โหมันทำไงอ่ะ
แม่งทำไงก็สบายสบายชิล
โอ้โหชิวแล้วถ้าเป็นพี่อ่ะ
จริงๆคืออย่างพี่เนี่ยพี่อายุเยอะแล้วแข็ง
ล่ะ
ยี่สิบสามยี่สิบสี่แล้วเนี่ย
อ่าอ่า
คือคือถ้าสมมุติว่าเป็นแฟนคนแรกอะ
อืม
โอเคพี่โดนบอกมาปุ๊บเนี้ยพี่อาจจะรู้สึกรู้สึกแบบเยอะหน่อยแต่ว่า
เพราะว่าคนแรก
ด้วยการที่แบบว่าเราก็โตแล้วเราก็เคยเออมันมีแล้วเรากลับกลายไปว่าเรื่องการบอกเลิกจะด้วยคำพูดไหนก็ตามสุดท้ายก็คือเลิกกันอยู่ดีมันเลยไม่ค่อยจี๊ดคือเลิกก็หาใหม่แค่นั้นเองคือตอนเนี้ยมันยังเด็กมันเรียนรู้ไปได้เรื่อยๆแต่ถ้าเราเลิกเราหาถ้ามันเจอคนที่ใช่มันจะใช่เองเว้ย
เราประสบการณ์มันมันมันอ่า อืม อืม อ๋อ โอ้ยโอเคครับพี่ขอบคุณ
นะหาไปเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตเกิดมาทีนึงใช้คุ้มครับผม
โอเคเอาคุ้มสักสิบคนยี่สิบคนพอแล้ว
โอ้โหนั่นมันก็เกินไป
<laughs> มามาเราเกริ่นกันไปแล้วว่าเราจะคุยกันประเด็นเผ็ดร้อนแค่ไหนแต่ตอนนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้ดีกว่าพี่รองเท้า
เรื่องอะไรรองเท้านะครับผม
และเท้าของคุณ
อ่าคือจริงๆต้องขอเกริ่นก่อนว่าเท้าของคนเราเนี่ยมีหลายรูปแบบมาก
อ่า ครับ ใช่ครับ
ซึ่งสภาพรองเท้าก็จะปรับเปลี่ยนไปตามรูปแบบของเท้าของคนเราด้วย
ควรจะใช้ให้เหมาะกับเท้าของตัวเอง
ถูกต้องเช่นโดยเฉพาะเท้ารองเท้ากีฬานะผมจะค่อนข้างมีส่วน
ใช่ฮะ
support ในอ่าเขาเรียกว่าเท้าของตัวเองมาทำให้ไม่ทำให้ปวดเมื่อยหรืออะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะเยอะ
อ่าไม่ทำให้รองเท้ากัดหรืออะไรเงี้ย
ใช่
ไม่ผิดรูปอ่า
พูดมาตามตรงเลยก็คือรองเท้าของคนเราเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดสามรูปแบบ
อ่าครับรูปแบบแรก
รูปแบบแรกนี่คือเท้าแบนเป็นคนเท้าแบนอย่างผมเนี่ยเป็นคนเท้าแบน
คือแบนมันเป็นไปยังไงพี่
เท้าแบนติดพื้นเลยคือคือราบหมดเลย
เหรอ โอ
ไม่
้
คนปกติส่วนมากจะมีแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นความโค้งความงุ้มของใต้ฝ่าเท้าขึ้นมารวมกับใช่
งุ้ม นิดนึง อ่า
อย่างอ่าอันที่สองนี่คือมีงุ้มขึ้นมานิดหนึ่งนั่นก็คือปกติเป็นเท้าคนปกติ
ก็คือเป็นปกติเป็นปกติ ใช่ฮะ
ส่วนอันที่สามเนี่ยที่คือแปลกมากที่สุดนั่นก็คือ high arch foot นั่นเองนั่นก็คืออ่าค่อนข้างที่จะสูงมากกว่าปกติขึ้นไปอีก
ครับ คืออันดับแรกคือแบนปกติแล้วก็สูงขึ้นไปเลย
สูงขึ้นไปเลย
ซึ่งสามประเภทนี้จะมีรองเท้าสามแบบที่เหมาะกับคุณมากอ่าเราต้องดู
ใช่เพราะว่า การที่อย่างพี่นะ สมมติว่าพี่เป็นคนเท้าแบนเนี่ยพี่ไปใส่รองเท้าแบบว่า
ครับ
high ขึ้นมาแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าความโค้งของมันมันสูงขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยตามเท้าได้
อ๋อเพราะว่าเท้าเรามันแบนไงแล้วเรายิ่งไปเจอพื้นที่มันนูนขึ้นมาเนี่ย
พี่เคยเป็นตอนสมัยเรียนอยู่เด็กๆไม่รู้ไงว่าเท้าคนเรามันมีหลายรูปแบบ
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็ไปหาหมอว่าทำไมผมปวดเท้าผมเดินแทบไม่ได้แล้วปวดฝ่าเท้ามากอะไรเงี้ยใช่เพราะว่าเป็นมากใส่รองเท้าเงี้ยตั้งแต่เด็กเพราะพ่อชอบไม่ใส่
อืมโหเป็นมากเลยนะ
ก็เลยแบบว่า
อืม
ผมไม่เข้าใจว่าทำไมอยู่ดีๆก็เป็นนึกว่าเป็นอะไรหรือเปล่าไปเตะบอลโดนเพื่อนเตะขามาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็คือสรุปแล้วว่าให้หาหมอหมอก็แนะนำให้เปลี่ยนรองเท้า
อืมอืม อ่าอ่า ครับ อ๋อคือเป็นที่รองเท้าเรานี่เองคือ
ใช่เปลี่ยนแผ่นรองรองเท้าเปลี่ยนรองเท้าบ้างอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วมันก็กลับมาปกติเหมือนเดิม
อ๋อ อืมรายละเอียดอ่อนนะพี่นะการใช้รองเท้าท่านผู้ชมก็สามารถดูได้นะว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่เท้าแบบไหนก็คือการเอาเท้าของท่านผู้ชมเนี่ยไปจุ่มน้ำใช่แล้วก็จะเห็นเป็นรอยเลยว่าเท้าท่านผู้ชมเนี่ยเป็นแบบไหนแบบหนึ่งแบบสองแบบสามของเราแล้วก็ไปหารองเท้าเอา
ใช่ละเอียดอ่อน ไปจุ่มที่น้ำแล้วก็ขึ้นมาเหยียบบนกระดาษ ใช่ครับผม ในแบบหนึ่งแบบสองสามเราจะมีบอกว่ารูปแบบเท้าแบบไหนคือแบบแบนแบบพอดีปกติแล้วก็แบบสูงขึ้นมา
ใช่ อ่า
ซึ่งเราสามารถเข้าไปเลือกซื้อรองเท้าเนี่ยให้เหมาะกับการใส่รองเท้าของเราแล้วก็รูปแบบของรองเท้าเราได้ด้วยนี่เป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยๆสำหรับคนที่ค่อนข้างจะปวดเท้าอยู่ตลอดเวลา
ครับ อ่า
อาจจะเป็นเรื่องของรองเท้าก็ได้นะครับ
ใช่ครับ อืมคือจริงๆแล้วเนี่ยเราเข้าไปที่ร้านรองเท้าอะไรครับไปปรึกษาว่าเอ้ยเท้าเราเป็นแบบนี้เราควรจะใส่แบบไหนดีเพราะว่าร้านรองเท้าเขาจะมีผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้ว
ใช่ เขาจะมีตาม shop ด้วยว่ารองเท้าเคยเห็นที่วัดไซส์รองเท้าปะ
เคยเคยครับ
คล้ายๆกับที่ไอ้ตรงเวลาโยนโบว์ลิ่งแล้วเราต้องไปวัดไซส์แต่มันก็จะใกล้เคียงกับประมาณนั้นนะครับว่าเท้าคุณเป็นเท้าแบบไหนไซส์ขนาดไหนคือที่นู่นเขาจะมีการเขาเรียกว่ามีการ
อ๋ออ๋ออ๋อฮะ อืม
take care แล้วก็ดูแลอย่างนี้อย่างดี
อืมคือก็เป็นเกร็ดความรู้ที่น่าน่าต้องต้องท่านผู้ชมควรจะเอาไปปรับใช้ได้อ่าฮะ
อ่า นะ ใช่แล้วครับผมครับผมเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเท้าแต่ละอย่างเนี่ยสามอย่างแบบแบนแบบปกติแล้วก็แบบสูงขึ้นมาเนี่ยเหมาะกับอ่ารองเท้าอะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกเนี่ยคือ
ครับ
motion control shoe นั่นเองซึ่งเป็นรองเท้าที่แบบว่าช่วยรับแรงกระแทกได้ดี
ครับ
ด้านในรองเท้าเนี่ยจะมีการหนุนขึ้นมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
อืม อ๋อเพื่อรับแรงกระแทกเพราะว่าคนเท้าแบนจะติดพื้นไป
ใช่ ถูกต้องครับผม
แล้วแบบเดินไปไหนก็ช่วยรับแรงหน่อยเถอะ
สูงมากเกินไปบางทีก็ทำให้แบบว่าปวดเมื่อยได้
อืม
นั่นก็คือแบบว่าอยู่ในระดับพอดีคือหนุนขึ้นมานิดนึงให้รู้สึกว่ามันไม่แข็งจนมากเกินไป
อ่า อ๋ออันนี้คือในแบบที่ผิดปกติคือคนเท้าแบน
ใช่ครับ
ครับและแบบที่ผิดปกติอีกแบบหนึ่งคือที่เป็นงุ้มขึ้น มา
High Arch Foot
อ่าก็จะเป็นรุ่นเอ่อ
ครับผม
cushioning shoe ครับ
Cushioning Shoe นั่นเองนั่นก็คือจริงๆแล้วมันก็ช่วยในเรื่องของการเขาเรียกว่าบิดเท้า
ครับ
คือลักษณะเท้าของแต่ละคนเนี่ย
อืม
บางคนก็อาจจะเท้าเข้ามาปกติอยู่แล้วใช่
อ่าเข้าอย่างนี้ครับเป็ด
บางคนก็อาจจะตรงบางคนก็อาจจะแบะออก
<laughs> อ๋อ
แต่ว่าออกรูปแบบมาโดยการแบบว่าบิดให้มันเข้ามาเป็นปกตินั่นเอง
อ๋อเพื่อลดลด
ก็จะช่วยในการแบบว่าลดแรงกระแทกได้ด้วย
อืมลดความเจ็บปวดในการใส่ไป
ลดความเจ็บปวดเลยโอ้โห
โอ้โห
ซื้อรองเท้าแต่ละคู่มันเจ็บปวดมากเพราะว่าเงินออกจากกระเป๋าแต่ละที
<laughs> โอ้รองเท้าแพง
นะ
อ่ะแล้วมาแบบแบบปกติ
ต่อไปนะครับผมก็เป็นรุ่นของลักษณะคนทั่วไปนั่นเองแบบปกตินะผมก็จะเป็นรองเท้านะที่มีลักษณะชนิดที่แบบว่าเขาเรียกว่าปกติทั่วไปอ่ะ
ครับ ก็คือการกระแทกธรรมดาธรรมดา
อืมมั่นคงช่วยรับแรงกระแทกได้
อืม
ซึ่งเรียกว่า เอ่อ
Stability Shoe ครับ
โอ้โหแม่นมากเลยเนี่ยใช่ปะเนี่ย
ไม่รู้
อะไร stability stability เอาอีกทีดิ
อะไรนะ
เอาอีกทีดิ
Stability Shoe
เออเฮ้ยแต่มันถูกแล้วมันถูกต้องแล้วมันเหมือนมั่วแต่ว่ามันถูกต้องแล้วก็คือวิธีการที่แบบว่าเราจะเลือกใช้รองเท้าได้อ่าในช่วงนี้เราก็เก็บความรู้ค่อนข้างที่จะเยอะนะนี่คือ
อ่า อ่า อืม นะ
สำหรับคนที่เล่นกีฬาบ้างสำหรับคนที่รู้สึกว่าเวลาใส่รองเท้าแล้วมีปัญหาปวดเมื่อยอะไรอย่างนี้เราก็
อืมพวกรองเท้าผ้าใบอะไรเงี้ย
ใช่สามารถเลือกรองเท้าจากสิ่งที่เราบอกไปได้
อ่า ก็เก็บไว้เป็นความรู้ประดับความรู้ไปแล้วกันนะฮะ
ใช่ครับผม
ครับก็ไปเลือกใส่กันดูแต่ตอนนี้เราเลือก
อ่า
เอ็ม วี ไม่ชมอ่า
เราเลือก เอ็ม วีอะไรครับผม เอ็ม วี อะไร
เอ็ม วี ครับก็ไม่รู้ต้องไปติดตามกันเอาเองว่าจะเป็น เอ็ม วี อะไรก็ลุ้นเอาดิ
อ้าวช่วงหน้าช่วงหน้า
ช่วงหน้าฮะ
ช่วงหน้าเรากลับมานะสำหรับคำบอกเลิกที่รู้สึกว่าผู้หญิงเนี่ยเจ็บจี๊ดมากที่สุดคำไหน ไปกลับมาดูช่วงหน้ากับแขกรับเชิญครับผมแล้วกลับมาเจอกันครับ
ครับ
ประโยคคำถามยอดฮิตวันนี้น้ำท่วมหรือเปล่าเก็บข้าวของขึ้นบนที่สูงที่ทันหรือเปล่ากังวลใจอะไรบ้างไหมปลอดภัยดีหรือเปล่า ต้องการให้ฉันช่วยอะไรไหม ยามคับขันเวลาแบบนี้ก็ดีเหมือนกันทำให้รู้ว่าใครห่วงใยฉันอยู่ทุกวันจากที่เราเคยเป็นแค่คนที่เดินสวนกันกลายเป็นคนที่บ้านน้ำท่วมเหมือนกัน
ฉันก็โดนเหมือนกัน เขาก็โดนเหมือนกัน ใครก็โดนทั้งนั้น เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร คิดซะว่าวันนี้ เรามีสระว่ายน้ำที่รวมกันใช้ สระว่ายน้ำของคนไทยที่ไม่มีใครในโลกมี
Yeah uh okay เงยหน้ามองฟ้าด้วยรอยยิ้มและความหวังภาพเหตุการณ์ร้ายๆที่เราเห็นอยู่ทุกวัน น้ำจะสูงแค่ไหน แต่ใจเราสูงกว่าลำบากลำบนอดทนและรอการกลับมากำลังใจที่เราพยายามจะมอบให้กัน สิ่งดีๆที่เราพยายามจะให้กันทุกวัน เธอลำบากฉันเข้าใจฉันก็โดนเหมือนกัน เราจะสร้างทุกอย่างขึ้นมาด้วยมือของเราอีกครั้ง
ฉันก็โดนเหมือนกัน เขาก็โดนเหมือนกัน ใครก็โดนทั้งนั้น เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร คิดซะว่าวันนี้ เรามีสระว่ายน้ำที่รวมกันใช้ สระว่ายน้ำของคนไทยที่ไม่มีใครในโลกมี ฉันก็โดนเหมือนกัน เขาก็โดนเหมือนกัน ใครก็โดนทั้งนั้น เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร คิดซะว่าวันนี้ เรามีสระว่ายน้ำที่รวมกันใช้ สระว่ายน้ำลึกเกินไป ทำให้ฉันก็โดนเหมือนกัน
Yeah, I got it too, baby.
เขา ก็โดนเหมือนกัน
But it's okay.
ใครก็โดนทั้งนั้น เพราะฉะนั้นไม่
It's not that bad.
เป็นไร
It's kind of good though.
คิดซะว่าวันนี้ เรามีสระว่ายน้ำที่รวมกันใช้
We gotta leave. ไม่เป็นไรนะคนไทย เรายังเคียงข้างกัน